สวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีค่ะ
โอ้มาจากไหนครับคุณพี่
มาจากเอ่อศรีสะเกษค่ะ
พิษณุโลกค่ะ
และก็พิษณุโลกค่ะ
เนี่ย อ๋อ
คือทำมาหากินอยู่ที่ศรีสะเกษนะ แต่ว่าบ้านเกิดเนี่ยอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
เป็นไงไม่เห็นพ่อพายแล้วเป็นไง
โอ้โห ชื่นอกชื่นใจมากเลย ตั้งใจมาเกินร้อยเลยค่ะ ไปตามที่มหาสารคามเลยนะคะ เพราะว่าทีวีเขาบอกใช่ไหม
ใช่ครับ
ว่าอยู่ที่มหาสารคาม เราก็เลยตามไปที่มหาสารคามเลยค่ะ สรุปแล้วไปเจอช้างโอ้ยหลายตัวเลยค่ะ แต่ไม่มีพ่อพายเอกชัยเลย เขาบอกว่าพ่อพายเอกชัยเนี่ยเขาย้ายมาแล้วเขาย้ายมาแล้วป้า มาอยู่ที่ไหนเรา มาอยู่ที่สระบุรี แกงคอย และตอนนี้พอเราได้กลับมาเที่ยวบ้านที่พิษณุโลก เราก็เลยอยากพาพี่พาน้องเนาะมาชมพ่อพายเอกชัยใช่ไหม เพราะว่าเขาจะไปถวายรอสิบแล้ว เรามัวรอวันเวลาไม่ได้วันเวลาไม่รอเรา เพราะฉะนั้นถ้าเรามีเวลาปุ๊บ เราก็ต้องรีบมาเยี่ยมพ่อพายเอกชัยทันทีเลยวันนี้ออกมาจากบ้านตั้งแต่เที่ยงเนี่ย หลงไปหลงมาหลงมาหลงไปกว่าจะมาถึงห้าสิบหมู่สามเนี่ย
เออโอ้
โอ้
ย
ห้าโมง
ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยห้าโมงกว่านู่น
ห้าโมงกว่า
เขาปิดหกโมงแล้วก็บอกเออไม่เป็นไรเขาปิดหกโมงเราก็ยังมีเวลาที่มาชมพ่อเอกชัยพายช้างพายเอกชัย เห็นไหมคะพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายจ๋าดูสิคะช้างพายเอกชัย
สวยงาม
สวยงามมากๆเลย งาเขาก็สวยรูปร่างลักษณะของเขาเนี่ยมันครบเอกลักษณ์ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเด้อพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายจ๋าท่านที่ผ่านไปผ่านมา
มีเวลา
รีบค่ะมีเวลาก็รีบเข้ามาเลยเด้อที่สระบุรีอำเภอแก่งคอยนะจ๊ะตั้ง Google เลยตั้ง Google แล้วค่ะเดี๋ยว Google เขารู้หมดแล้วค่ะเดี๋ยวกูก็จะพามาถึงนี่เองละค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเอ้ยเพราะฉะนั้นเด้อคุณมีเวลาคุณรีบมาเลยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอีกกี่วันอีกกี่เวลาที่เขาจะนำช้างพายเอกชัยเนี่ยไปถวายเด้อไปถวายในวังแล้วเราจะไม่มีโอกาส
กล้องด้วย ได้ชม
ได้มาชมตัวจริง เสียงจริงเลยนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายจ๋า
ยกมือหน่อย
สำหรับพ่อพายเอกชัยในวันนี้เลย จ้า สวัสดีจ้า
เออ คุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
ธัญภาค่ะ
ธัญภา
ค่ะ
ครับผมธัญภา
ธัญภาฟองสิน
ฟองศิลป์ครับผมคุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
วราพรค่ะ
วราพร
ทรงสิริทัศน์
ทรงสิริทัศน์
ทรงศิริทัศน์
สุริทัศน์ค่ะ
ทรงสิริ
ทรงศิริ
สออีสิ
ทรงศิริทัศน์ครับผมคุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
รออิริทรงสิริทัศน์ที่
ธนัท
กองสิน
ฟองสิงค่ะทำมาหากินอยู่ศรีสะเกษอำเภอกันทรลักษ์ติดภูทุเรียนภูเขาไฟค่ะ
ฟองศิลป์ครับผม อ๋อติดภูเขียนภูเขาภูเขาไฟโอเค
จ้าอุ้ยกินเป็นสวนค่ะ
เนี่ย โอ้สวยมามาชมบารมีพ่อพายแล้วชื่นใจเนาะ
ชื่นใจค่ะ พอเดินเข้ามาเนี่ย พอเราเดินผ่านประตูเข้ามาเนี่ย เขาบอกว่าถ้าคนมีบุญบารมีอ่ะมันจะสัมผัสได้คือเราจะสัมผัสได้ทันทีเลยว่า เรามีอาการที่แบบเหมือนเหมือนขนมันลุกทั้งตัว
อื
เหมือนขนมันลุกทั้งตัวเลย
ม
เราก็รู้ว่าโอเคเนาะบุญบารมีของเราคงคงมีอ่ะที่ได้มาพบเจอ
อ่าได้ได้มาเจอ ค่ะ
เอ่อพ่อพายเอกชัยในวันนี้เนาะ
ครับผม
อืม
เยี่ยมมากเยี่ยมสวยงามมากนะ
สวยงามมาก
ใช่สวยงามมากค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากๆนะครับที่มาเยี่ยมชมปางช้างช้างทองคำนะศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำนะขอบคุณมากนะครับคุณพี่นะครับ
อ่าสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ครับติดตามช่องใน YouTube ของ Channel ด้วยนะครับ
ค่
ค่ะ
ขออนุญาตลง
ะ
สวัสดี
ช่องด้วยนะครับ
จ้า
ได้ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สามสิบเจ็ดสามสิบแปดปีนี้นะครับกำลัง
แล้วไม่มีลูกเหรอ
ไม่มีครับ
ไม่มีลูกเหรอ
เออ ไม่มีครับพ่อพายเป็นพระโพธิสัตว์ครับไม่มีลูกครับ
เหรอ อ๋อ ตายแล้วพ่อช้างพายเอกชัยยังไม่มีภรรยาเหรอเนี่ย โอ้โห พ่อพายพ่อพายจ๋าพ่อพายยังไม่มีภรรยาเลยเหรอ
นั่นตอบแล้ว
พ่อพายยังบริสุทธิ์ผุดผ่องเลยใช่ไหมจ๊ะ
จ้าแล้วจ้าเลย
พ่อพายเอกชัยจ๋า ยังบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่เลยเหรอจ๊ะ โอ้โห
เนี่ย
จะให้พี่ออก อ้อยหรือเป็นอะไรเนี่ยเป็นต้นอ้อยหรือเปล่าเป็นอ้อยหรือเป็นอะไรอ่ะนี่เป็นอ้อยหรือเป็นอะไรที่เขา
เอ่อเป็นญาติเนเปียครับ
อ๋อเป็นหญ้า อ๋อหญ้าหญ้าไอ้หญ้าต่างประเทศนั่นเหรอ
ครับผม
โอ้
หญ้าหวานหญ้าเนเปีย
สวยงามมากๆเลยจ้า เออ เอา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 อร่อยไหมจ๊ะอร่อยไหมจ๊ะ โอ้โหกินใหญ่เลยอะไม่เกรงอกเกรงใจกันเลยอะมาแบ่งกันกินบ้างสิจ๊ะมาแบ่งกันกินบ้าง
ไปขอชูงวงหน่อย
โอ้ โห
ชูงวงหน่อยชูงวงหน่อย
เออ เอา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 
ไปชูงวงหน่อยแล้วชูงวงหน่อยนี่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  ชูงวงหน่อย
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์รูปร่างหน่อยหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวอ่ะหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวอ่ะ โชว์หน่อยโชว์หน่อยเออหนุ่มรูปหล่อหนุ่มรูปหล่อ นี่หนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวเลยเห็นไหมนี่พ่อช้างพายเอกชัยหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวเลย กำลังโชว์ใหญ่เลยเห็นไหมจ้าโชว์ใหญ่เลยเอายืนนิ่งให้ถ่ายรูปแล้วยืนนิ่งให้ถ่ายรูปนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ตาสีขาวนี่ไง
ฮะ
ตาเขาสีขาว
ตาสีขาวเหรอ
นี่ไงดูตาสิ
ในดวงตาสีขาวครับ
นี่ไง ตาสีขาว
นี่งาสวยหน้า
เนี่ย ตาสีขาว
ชูงวงหน่อย
สวย หน้าหล่อหน้าหล่อช้างพายเอกชัยเขาเรียกว่าหน้าหล่อ
ตาสีขาว
ใช่หรือเปล่าจ้า หล่อไหมหล่อไหม เออ
แล้วก็ แล้วก็เล็บสีขาว
เล็บสีขาวเล็บเล็บมองไม่เห็นแล้ว เออเพราะว่าเป็นอยู่กับทรายเนาะก็จะเป็นสีทรายไปซะละ
ขนหางยาว
เออขนหางยาว
ขนหางยาวดูขนเนี้ย
เออขนหางยาวค่ะตรงตามเอกลักษณ์เลยขนหางยาว
ขนหางยาว ขนขนขาว
เออ ขนขาว
พื้นหนังขาว
อืม ผิวหนังผิวหนังใช่
เพดานเพดานปากขาว
เพดานปากขาว
เวลาเขายกเอ็นร้องอะเวลาร้อง
อ๋อ
โอ้ยดูอันนั้นอย่าย่อยใหญ่เลย โยกโยกให้โยก
โยกโยกโยกตัวใหญ่
แต่หน้าเราจะเห็นเป็นช้างดำหมดใช่ไหม
เออใช่ โอ้เต้นใหญ่เลยเต้นใหญ่เลย
โหลดเข้าไปในไหน
อ้าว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 
อะไรนะ มันไป ยูทูบ
เดี๋ยวจะ
อะไร
ยูทูบอยู่ไหน
กลับแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวจะกลับแล้วนะจ๊ะ
แดงยังไงอยู่เนี่ยนะ จะดูจะดู
ไม่จะจะเอาเอาไลน์เอา
จะดูอะไร YouTube ใช่ไหม
อ่า อันนี้พอกดก็จะขึ้นเลยนะ
น่าจะน่าจะ
โอ้นี่หนึ่งพ่อพายเอกชัยเป็นหนึ่งตา
จะแทนนั่นเนี่ย
แต่แต่แต่ก้นเขาก็สวยนะ ก้นเขาก็สวยนะเวลาเขาหันหลังมาเนี่ยก้นเขาก็ได้ลักษณะนะ
อืม เดี๋ยวก็ได้เห็น
โอ้ยหนุ่มรูปหล่อหนุ่มรูปหล่อ
อันนี้เวลานั้นเราก็เปิดเข้าไปดูได้เลย
หนุ่มฟ้อหล่อเปี้ยวหนุ่มฟ้อหล่อเปี้ยวเลยเนี่ยโอ้ยตายแล้วตายแล้วพ่อพายเอกชัยจ๋า
เห็นไหม
โอ้ยยังเป็นหนุ่มบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่เลยเหรอเนี่ย
นี่ก็จะเห็นพี่เขาเนี่ยเนี่ยอยู่นี่เห็นไหมคือตอนนี้ไลฟ์สดคือเครื่องนี้
ยังไม่มีกิ๊กไม่มีกั๊กเลยเหรอยังไม่มีคุณภรรยาเลยเหรอจ๊ะอิจฉาจ้าอิจฉาจ้า
เนี่ยเขากำลังถ่ายอยู่
เหรออ้าวตายแล้ว
อ้าว
พอใครได้ยินเขาบอกทำไมยายคนนี้พูดมากจังเลย
เอามาชมบารมีชลมี
มาชมบารมีช้างพายเอกชัยจ้า มาไกลเด้อมาไกลเด้อมาจากศรีสะเกษอำเภอกันทรลักษ์เลยเด้อจ้าอยู่ติดชายแดนเลยเด้อ ทุเรียนภูเขาไฟนะจ๊ะอร่อยมากๆเลยนะจ๊ะสำหรับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษตอนนี้หมดแล้วจ้าตอนนี้หมดแล้วจ้าคนจีนมันไปกว้านซื้อถึงสวนเลยมันเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปเลยคนไทยจะไม่ได้กินแล้วอีกหน่อย
โปรโมทเลยโปรโมทเลย
บอกที่ใครอยากใครอยากเจอหน้าให้ไปร้านผ้าไทย
คนไทยไม่ได้กินแล้วจ้า เออถ้าใครอยากไปเด้อใครอยากไปกินทุเรียนภูเขาไฟไปที่ร้านธัญภาผ้าไทยได้เด้ออยู่ติดโลตัส กันทรลักษ์เลยจ้า นะจ้าไปแวะชมได้เลยไปถามหาป้าสาวน้อยยายสาวน้อยเจ๊สาวน้อยอยู่หรือเปล่าไปถามได้เลยจ้ะสำหรับทุเรียนกันทรลักษ์ถ้ากินแล้วรับประกันได้เลยว่าอร่อยอร่อยจ้ะ
อุ้ยเสีย
ไม่มีที่ไหนเทียบได้เลยนะจ๊ะ สำหรับสาวน้อยตอนนี้ทุเรียนจันไม่กินค่ะเงาะจันไม่กินจ้า ทุกอย่างที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษมียันสตอค่ะสตอก็มียิ่งมังคุดนี่โอ้ยอร่อยเกินร้อยแปดเลยจ้าถ้าผ่านไปไปแวะหาได้นะจ๊ะติดโรตัสกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเลยจ้ะร้านธัญภาผ้าไทยยินดีต้อนรับทุกท่านเลยเด้อเปิดสองโมงครึ่งปิดหนึ่งทุ่มไม่มีวันหยุดเพราะเรากินทุกวันเราก็ต้องหาตังค์ทุกวันจริงไหมจ้าพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายจ้า
ขอบคุณครับ
จริงจ้า
ขอบคุณครับสุดยอดเลยอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
อันนี้
อันนี้อันนี้ครับไป
เออ
พี่ทำ
โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา
นี่จะเห็นว่าจะพาไป
ตายแล้วถ่ายไปตั้งหลายช่องแล้วกางเกงยังครึ่งละแข้งอยู่เลย
นี่ อยู่ครึ่งตอนครึ่งท่อนเขาอยู่ครึ่งท่อน
ถ่ายครึ่งท่อนถ่ายครึ่งท่อนครับ
ไอ้ครึ่งท่อน
ถ่ายข้างบน
เออถ่ายข้างบน
อ๋อ
เอาตัวนี้เลยเอานี้เลย
นี่เอากล้องไหนแต่
อ่าตรง
เอานี้
นี้ต้องบอกว่ากล้อง
นี้เลยครับตรงนี้นะครับ
นี่เลย
ไหน
ตรงนี้เลยครับตรง
เออ
โอ้โห
นี้เลยครับ
เราจะได้หันได้ถูกต้อง
อ่า
อ่ามา
คุณแม่คุณแม่มาเอ่อคุณแม่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ คุณแม่ชื่อธัญภาฟองศิลป์เด้อ
คุณแม่มาจากที่ไหนเอ่ย
มาจากศรีสะเกษอำเภอกันทรรักษ์จ้าติดชายแดนเลยติดชายแดน
โอ้โหไกลมาก
ไกลมากค่ะขับ
ทำไมถึงต้องมาหาพ่อพายเอกชัยไกลขนาดนี้
โอ้ไปมาไปที่มหาสารคามมาแล้วเพราะว่าทีวีเขาถ่ายทอดใช่ไหมเขาบอกว่าคนเราเกิดมาชีวิตหนึ่งเรามาได้เห็นช้างที่เขาจะเอาไปถวายรอสิบนะโอกาสมันยากโดยเฉพาะเราเนี่ยสวแล้วใช่ไหม
อ๋อ อืม ยังดูดีอยู่คุณแม่
ถ้าเราไม่รีบมาดู
ใช่ครับ
โอกาสมันมันเออเขาเรียกว่า ชีวิตเราหายลมหายใจเรามันสั้นลงแล้วฮะเรามีเวลาเรามีโอกาสเราไม่ต้องรอเวลาเราไม่ต้องรอโอกาสมีมีเวลาปุ๊บมีโอกาสปุ๊บเราต้องรีบมาเลยเพราะว่าชีวิตเราลมหายใจเรามันสั้นลงแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้มีโอกาสเราก็เลยเนาะมาเยี่ยมชมพ่อพลายเอกชัยเนาะพอเรามาเห็นเรามีความรู้สึกว่าหนึ่ง
ใช่ครับ อืม
โอ้ยชีวิตหนึ่งเราดีใจมากๆเลยนะที่เราได้มาเจอช้างที่จะนำไปถวายกับรอสิบมันเป็นบุญมันเป็นบารมีของเราที่เราได้เข้ามาชมพอเดินเข้าประตูมาปุ๊บเราจะมีเออเขาเรียกว่าเออเกิดอาการ
เซนเซน
อ่ะเกิดอาการขนมันลุก
อืม
ขนมันลุกหมดเลยมันมันแบบสู้ๆซ่าๆทั้งตัวเลยเราก็รู้ว่าโอเคเนาะเออเราคงมีบุญบารมีที่เราได้โอกาสมาชมในวันนี้
อืม
หลงค่ะ ตามหาห้าสิบหมู่สามยังไม่ได้ใบหวยนะ ยังไม่ได้ใบหวย
<laughs> อืม
ห้าสิบหมู่สามตามหลงไปหลงมาอยู่แต่ สระบุรีนี่แหละค่ะพ่อืแม่พี่น้องเอ๋ยแต่ว่าพอเราได้เข้ามาเจอแล้วเขาบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหน
อ ม
อ๋อมี
ความสำเร็จอยู่
คุณกำพลว่า
อื
ที่นั่นเนาะ
เสื้อผ้าคุณแม่
มใช่ครับ
เราตั้งใจมาหาพ่อพายเอกชัย
สวยงามมาก นี่เขารู้
ยังไงเราก็ต้องมาเพราะเราเช็คเวลาแล้ว
แกขายเสื้อผ้าผ้าใหม่ใช่ไหม
อืม
เขาบอกว่าปิดห
<coughs>
กโมงเย็นสิบแปดน
อืม
อุ้ยเราก็บอกว่าโอ้เราทันเราทัน
อืม อืม
สิบแปดนเรายังทันเรายังมีเวลาอยู่กับพ่อช้างพลายเอกชัยหนึ่งชั่วโมง
<laughs> แล้วแล้วเห็นพ่อไฟชัยครั้งแรกแล้วมีความรู้สึกยังไงครับ
นั่นแหละ ความรู้สึกเราก็บอกว่ามันแปลกกว่าช้างปกติค่ะ แปลกยังไงบางท่านถามว่า
อืม
ยายสาวน้อยป้าสาวน้อย
เสียงดังฟังชัด
มันแปลกยังไงหนึ่งแปลกคือช้างธรรมดาแล้วเนี่ยหน้าเขาเนี่ยจะเป็นสีดำทั้งหมดหูจะเป็นสีดำตัวจะเป็นสีดำทุกอย่างมันจะเป็นสีดำทั้งหมดดำเยี่ยมเลยแหละนะจ๊ะ
อืม อืม
แต่ว่าพอมาเจอพ่อช้างเอกชัยเห็นไหมคะดูหน้าเขาสิ
ครับ
ลักษณะหน้าเขาเห็นไหมเขาเรียกว่าถ้าเราจะพูดให้เข้าใจง่ายๆคือ เหมือนปานค่ะเหมือนเป็นปานเห็นไหมถ้าพูดลักษณะให้ให้พ่อแม่พี่น้องเข้าใจ
อืม อ่าฮะ
โอ้เป็นปานมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะเออนี่นะ
อืม
ลักษณะเขาจะเป็นเหมือนปานเห็นไหมเห็นไหม
อ่าฮะ
ดูที่งวงเขาก็จะไม่ใช่สีดำเมี่ยมเลยเขาจะมีสีลักษณะเป็นสีออกเขาเรียก
ฮะ
ชมพู
ว่า
ชมพู
อ๋อชมพู เออหรือสีนูดแหมสมัยนี้วัยรุ่นเขาไม่เรียกกันหรอกสีกะปิเขาก็ไม่เรียกสีชมพูเขาเรียกสีนูดจ้
อืม อ่า <laughs> อ๋
อ๋อเหรอ
า
อ
ครับ
จ้าอันนี้เขาเรียกสีนูดนะจ๊ะเห็นไหมหน้าเขาออกสีนูด
โอ้
อ่า
แล้วก็งาเขาก็สวยงามมากๆเลยเห็นไหมดูสิงาเขาสวยงามมากๆเลย
เราได้ศัพท์ใหม่แล้วพี่ตั้มสีนูต
หางโดยเฉพาะหางเขาก็บอกว่า
เราได้ศัพท์ใหม่แล้วสีนูต
ขนเขาเนี่ยต้องยาวที่จะได้ลักษณะของช้างที่จะไปถวายเจ้าโดยเฉพาะตาเขาเป็นสีขาวนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายจ๋า
อ๋ออันนี้แสดงว่าคุณแม่เห็นตาเดี๋ยวก่อนนะครับมีคนบอกว่า ช้างเชือกนี้ตาสีน้ำตาลเอาคุณแม่มาเห็นวันนี้เราไม่ได้เตรียมกัน
ค่ะ
สีอะไรครับ
สีขาวค่ะ
โอ้
ตาเป็นสีขาวดวงตาเขาจะเป็นสีขาวนะคะเห็นไหมคะ
สีขาว นี่แสดงแสดงว่าพวกเราสายตามีบุญเนาะคุณแม่เนาะ
เออ จ้ะ นี่แล้ววันนี้นะ
ครับ
จะบอกให้ป้าสาวน้อยยายสาวน้อยจะบอกให้วันนี้แปลกด้วยนะ
ครับ
ไปที่ไหนอะไม่เคยเห็นอวัยวะเพศช้างเลยวันนี้พ่อพายเอกชัยอะ
อืม ขาที่ห้าเลย
เขาเอาอวัยวะเพศออกมาให้ดูเลยเดี๋ยวป้าสาวน้อยกลับไปศรีสะเกษงวดนี้รางวัลที่หนึ่ง
เออ
<laughs>
โป๊ะเชะ
เช
นะเลข
แจ็คพอต
เลขอะไรดี
แตกแน่นอนเลยจ้า
<laughs>
หาห้าสิบหมู่สามค่ะเอาไปจัดการกันเองเด้
อ๋อ อืม
อนี่
สาธุสาธ
โอเคไหมุจ๊ะโอเคไหม
<laughs>
เยี่ยมครับ
จ๊ะ
อืม
เยี่ยมครับ
คุณแม่มีธุรกิจอะไร
อ๋อธุรกิจเปิดผ้าไทยค่ะสิบกว่าปีแล้วค่ะไปอยู่ภาคอีสานมาเนี่ยสิบกว่าปีแล้วค่ะ
อืม อ๋อ ที่ใส่สวมใส่กันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ที่สวมใส่
ใช่ที่สวมใส่กันอยู่
เออ
มีมี
อ๋อ
นี่แหละค่ะ
มีมี
ผ้าไหมสวย
มีเอฟ ซี ป้าบอกว่าผ้าไหมสวย
ๆผ้าไหมสวยๆนี่ไง
เขาดูอยู่เขาดูอยู่เขารู้จักอยู่เขาบอก
ค่ะ เหรอ
เหรอ
อ่า
อยู่อยู่กันทรลักษ์
อ๋ออ่าถ้าถ้าไปอุดหนุนไปไปที่ไหนครับ
กันทรลักษ์
ไปที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเด้ออยู่ติดโลตัสเลย
อืม อืม
ทุกท่านที่จะเข้าโลตัสเนี่ยต้องผ่านร้านป้าสาวน้อยทั้งหมด
อ๋
ค่ะ
เยี่ยม
อ
โอ้ยผมอยู่
รู้จักหมดแล้วค่ะขนส่งก็จะรู้จักหมด
ผมอยู่บนพอดีผ่านมีโอกาสได้
อ
เลยค่ะ
ไปเยี่ยมเยียนอยู่
ื ม
ค่ะ
ในโลตัสศรีสะเกษ
ค่ะอยู่ในโลตัสศรีสะเกษก็มีเราไม่ได้มีสาขาเดียวเด้อ
อ๋อ อ๋อ
พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายจ๋าท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาจังหวัดศรีสะเกษเด้อไปแวะได้เด้อที่โลตัสศรีสะเกษติดแมคโครค่ะ
อื
เปิดตั้งแต่ห้างเปิดแล้วค่ะเขาไม่ไล่หรอกเพราะว่าเปิดตั้งแต่ห้างเปิดนู่นนะจ๊ะทุกอย่างเนี่ยดำเนินรายการเกี่ยวกับผ้าไทยมาเนี่ยเป็นสิบปีแล้วค่ะ
ม อืม โอ้โหตัวจริงเสียงจริงอืม
สิบกว่าปีแล้วค่ะ นะจ๊ะเพราะว่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอลูกค้าเดินเข้ามาชุบนี่ป้าสาวจะสามารถบอกได้เลยว่าคุณน่ะใส่ไซส์อะไร
อืม
เพราะว่ามันอยู่กับผ้ามานานแม่เป็นช่างเย็บผ้าอยู่กับเรื่องผ้ามาตั้งแต่ห้าขวบแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจนตอนนี้ป้าสาวน้อยเกิดมาศตวรรษหนึ่งแล้วจ้า
อืม โอ้โห อืมคุณแม่มีเพจมีเบอร์ติดต่อไหมครับเผื่อ
มีเบอร์ติดต่อค่ะแต่ว่าทำอะไรไม่เป็นเกี่ยวกับมือถือเลยค่ะ
เผื่อ เอฟ ซีเรา เอาเหรอ
บอกบอกบอกแจ้งเบอร์ได้ครับ
จ้า
เบอร์เบอร์แจ้งเบอร์โทรศัพท์
เนี่ยนี่ ไม่ได้
ศูนย์แปดหก สี่สี่แปดเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งและอีกหนึ่งเบอร์นะจ๊ะศูนย์เก้าสี่เก้าหนึ่งเก้าสองสองสี่สี่ยังไม่ได้ใบหวยนะยังไม่ได้ใบหวยเอ
อ๋อ <laughs>
อ
อ่า
รอก่อนรอก่อนรอก่อนนะจ๊ะ
อืม อืมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่
อืม
ฝากช่องด้วยครับฝา
ะ
อืมไหนไหม
กร้านคุณแม่ผ้าไหม
คุณแม่ป้าไหม
สาวน้อยอยู่กันทรลักษ์นะครับฝากฝากด้วยนะครับ
เออไปศรีสะเกษนะเพื่อนๆนะ
ครับผม
คุณแม่
อันนี้